ข้าวบ้าก็ยิ่งก็ได้สำเนินนะอยาจะเห็ดเห็ดแห้งไว้แน่แล้วก็เห็ดไว้เห็ดอาหารกินตอนเช้านะทุกคนเลยน้ำกะเพงแต่ว่าอากาศเฮายัง <c oughs> บดได้ยามเลยตอนเช้านี่ทุกคนเลยพลฮาก็หยุดตกนะตอนนี้ <c oughs> อันนี้สิคางหม้อต้มกาก่อนนั่นีอทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาสิกินกาตอนเช้าแล้วเฮาก็จากสิไปหาเหล่ายามกลับแล้วก็หาเหล่าแทวนี่นะทุกคน โอเคเดี okay, e ja ja. ๋ยวจะพาทุกคนไปห้านชมบรรยากาศห้องหอบสถานที่ที่เราอยู่มือนี้เนาะไปบรรยากาศยามเสาเด้อทุกคนเด้ อันนี้แม่นเท่ายูดานนะทุกคนยูดานหรือว่ายูผู้กูล่ะน้ำใสใสทุน จะลังนาลังตาแล้วกะ็น้ำนี้สามารถกินได้เลยทุกคนเลยกินได้อาบได้แช่ได้เลยทุกอย่างนะกราบักทายสวัสดีผมแม่พี่น้อง เฮายังอยู่ผู้คือเก่าพี่น้องเป็นมือที่ามแต่ว่าสองคืนแล้วเฮ้านอนอยู่นี่กะเดี๋ยวเ้าจะพาทุกคนไปสมบรรยากาศหอมของอยูพู้บ้านเฮานะผู้นี้คือผู้กระตองทุกคนเลยเดี๋ยวจะพาไปไปสมเบ่งบรรยากาศหอมนะทุกคนเลย บรรยากาศหอมๆเลยก็งามทุกคนอ๋อแต่อันี้เป็นขุมเป็นขุมอยู่นะนะเอออ่างหินทุกคนเลยน,นี่มันอ่างหินที่มันเกิดมาเองนะคักดีเนาะ สามารถเป็นอางอาบน้ำเขาได้เลยนะลงไปอาบนลยนะบึงชิ้นงานเขาจะไปหอดใช่ละเมื่อนนี้สิพาทุกคนไปหาเลาะ <c oughs> ผู้เลยนะแล้วก็หายามมากลับไปทุกคนเอ้ยมืนอว เรียบร้อยทุกคนเออนี่เรียบร้อยเรียบร้อยมันลุกเปืนปลานัากอยู่เอาละไปนะนี่นนนนน มันก็ลอแล้ว คนเลยเฮามาแต่ยำอากับเลยโบมานมานี่ตอนเสาร์เดี๋ยวเฮาจะเห็ดอยู่เห็ดจินของกินนั่นที่เฮาหามาได้ก่อนนานี้นะเมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่ในนุ่งหกโตนะทุกคนแล้วก็นกอีกตัวหนึง่งเมื่อคืนนี้แต่ว่าก่อนนานี้ฮะเฮา,าได้หลายเด้เอเฮายิงน,นกกินมากมายได้หลายโตเแล้วนะเดี๋ยวเฮาจะมาเตรียมกินเข่าแล้วก็สีง่ายแขมลงไปอีกจุดจุดใหม่นะ าฝากติดตามกันไว้นะทุกคนตอนนี้ก็ข้ามาเข้มแบบฝนตกทุกคนเลยฝนคนทางบริแห้งนะฝนน้ำบริแห้งแต่ว่าตกลินล่นๆเรื่อยๆนะฝนกินงนัวไว้มาขึ้นนียนะย่างไว้ เฮ้ยท <esh> <word> <seasoning> ุกคนทุกคนเด้บันทึเอาสิพากันไปเอาต่อนะเห็นหัางกันต่ำหนึ่งแข็มขีดินบุตรเนีิกาบริษัทสุดยังหลายนะใส่ทงขาสันเลยไปเอาค่ะก็สีด้ยเลยบริษัทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนกันเด้ใกล้ๆนี่แหละตอนนี้ยังอยู่ในด่านอยู่นะ ไปกับทีักงานสคนนี่แหละโอเคทุกคนได้แล้วปั๊บเต็มเลยไปไวเกินเดี๋ยวจะไปฝากลุงนะ เราก็จะยากอยู่เดี๋ยวน่าจะโบไลไปได้ทุกคนห่างก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะเออเด็กน้องจะไล่ยอยู่โบไลไปได้หรอได้แต่ชองแถวนี่แหละช่องถาดปะเข็มขัดหลังจากที่มาแต่เอาต่อแล้วเฮาก็สิได้กินข้าวแล้วก็ออกเดินทางนะทุกคน ไป,ป,ไปทากินเขาน้ำกันไหมป,ป้งนูปน <โด S 2> ป้งนู้เีอดิปีงนูทุกคนป้งนูปป้งกันเลเน่นตอนนี้บุริกินนกต่อนี่นะเดี๋ยวเชียไปฝากลุงเ่นอยู่กระตองนี่นะอ้อาหารเฮาลายนะทุกคนแต่ทำบุริกินเบิดดอก มาแล้พอมามามาด er ันมุจะดมอยู่มอเนี่ยมานยามาสินี่ะตัดมาหลอดตุ๊กต้องานยามาฮิดะมุ่มุ่มุไร้ิได้รับกะ いいか a んにしろ。 มันแบกขึ่มันแบกว้ยกนนีุ้ปันท่านหน่นเป็นไรนี่งใต่ดีกูเห็่แจมแลกอืยก็เือเฮ้ย้ามือ้าแม่ต่อนี่นี่นี่นะครับตัวเขาอ่ะเขากันี่มัไแล เนี่ยไม่รู้จกันโอ้ยแ่บทุกคนเนออก็เล่นน้าเนี่ย กินจนเมือ่อไรพี่น้องเบ่งกำลังย <c oughs> ิ้มร่าเรอทุกคนเนะยขอบคุณขอบใจพี่น้องลายๆเด้อสำหรับการติดตามนะครับส่มคลิปของเราสําหรบบเมื่อนี้ดีลำลาพี่น้องอีกในภาคเขานี่แหละว่าเขากินเขาแล้วเขาจะง่ายไปอีกจุดใหม่นะแล้วเขาจะทายให้พี่น้องเห็นอีกว่า <c oughs> เขาไปจุดใดจุดใดนะทุกคนตอนนี้ก็เขาอยู่ดานแต่ว่าเขาจะลบเข้าไปในดงผู เพราะว่ามันจะมีสัตว์ที่ให้เหราลาหลายนะเดี๋ยวเราจะไปหาหาแนวอยู่แนวกินนะแถวนี้บ่มีของกินบ่ค่อยหลายนะทุกคนเลยเดี๋ยวจะลบลงไปหาของอยู่ของกินอยู่พุ่นละเย็นค่ะกันดิน้ำเย็นเย็นน้ำกันดังนี่ค <c oughs> <c oughs> น,นดังอัน <c oughs> นี้นี่คนเปียก